มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมนูตำแตง ใส่หอยดอง นี่ใส่หอยดองพี่น้องแล้วก็ใส่ ปลาแซลมอน ตำบักแตงแซ่บๆพี่น้อง หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว เมนูวันนี้ก็ตำบักแตงหอยดอง ใส่ปลาแซลมอนพะนะเออ โอ้มึงตอนหอยพี่น้องเอ้ย ปลาแซลมอนลงไปแบบนี้ เอาก็จงเลงจงเลงใส่กันเลยทีนี้ <laughs> ก็เป็นแต่แสบน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก็อร่อยแล้วเราก็ไปกินกันเลยพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง ไป เราไปกินกันดีกว่า ตำแตงใส่ปลาแซลมอนน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง ปลาแดกต้มเองได้อพี่ ปะปะไปกินกันเฮาบัดนี้ โรย หอมบักหอมเปรย์ลงไปหอมใบเลื่อยพี่น้อง อืมไป